สวัสดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องกอละกันแฟนเพจสาวลาวคือเก่ามื้อนี้ก็สบายดีหมู่เพื่อน เอฟ ซี เบิดทุกท่านเด้อสบายดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวหรือสิเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ เอฟ ซี อยู่ที่อยู่ทางต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีเด้อมื้อนี้สาวกอสิพาไปรีวิววัด วัดภูเสียงทองเนาะพี่น้องวัด วัดป่าภูเสียงทองที่อยู่อันเทิงภูพู้นแหละสาวกอสิพาไปรีวิวเนาะก็สิเป็นจั่งใดก็ท่าติดตามท่าเบิ่งท่าชมไปนำสาวกอเด้อตอนนี้กำลังสิไปเนาะพี่น้องกำลังสิขี่รถไถไปพ่อสิไปกับพ่อแล้วก็กับแม่เนาะก็กำลังสิไปวัดหนองขะนันเนาะพี่น้องสิไปรีวิววัด วัดบ้านหนองขะนันอยู่เทิงอันเทิงภูเนาะพี่น้องวัดหนองขะนันกะใกล้ๆกับบ้านนาขามนี่แหละก็เป็นบ้านเป็นบ้านกลุ่มเดียวกันพี่น้องกับเมืองก็อยู่เมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักคือเก่านี่แหละเนาะก็ใกล้ๆกันกับบ้านนาขามโอ้ยมันโดดตีงเลยมันอยากสั่นๆก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้ออันนี้ก็กำลังฮอดบ้านหนองขะนันเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นบ้านเรือนของเพิ่นทางก็ทันได้ฮอดทางขึ้นซ้ำขี่รถไปเรื่อยๆอันนี้ก็กำลังสิฮอดพี่น้องสิฮอดทางขึ้นอันก็สิเป็นบ้านเรือนของเพิ่นบ้านหนองขะนันบ้านก็กลุ่มเดียวกันกับนาขามหนองขะนันเมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักใกล้ๆกันกับบ้านนาดานี่แหละเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นหนทางเข้ามาพี่น้องหนทางสิขึ้นไปอันนั้นเบิ่งวัดอยู่อันนั้นเทิงภูพี่น้องเพราะว่ามันมีวัดสองวัดสิพาไปเบิ่งอันวัดอยู่เทิงภูก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่ามันไกลหั้นนะเป็นหนทางขึ้นภาพมันก็อยากติงๆก็ต้องขอโทษนำหลายๆเด้อเพราะว่าตอนนี้ยังนั่งรถไถอยู่เนาะอันนั้นก็หนทางที่สาวกอเข้ามาเนาะแถวนี้ก็สิมีเรือนคน มีเรือนคนเลยพี่น้องเพราะว่าอยู่แถวไกลๆฮอดฮอดวัดนี่แหละเนาะจอดรถไว้พี่น้องจอดรถไว้พุ่นแล้วก็สาวกอก็สิย่างขึ้นไปวัดเนาะพี่น้องวัดหั้นอยู่เทิงพู้นแหละวัดก็เพื่อสิฮอดก็ไกลเติบเลยพี่น้องเพราะว่ามันก็ไกลหั้นเดะพุ่นละย่างลงมา นี่หนทางก็ยังไกลเติบพี่น้องแต่ว่าก็สิย่างเอาซอก็บ่ได้ขี่รถขึ้นมาเนาะ ก็มื้อมื้อนี้เป็นมือกลองเองพี่น้อง <laughs> ก็บ่สิอาจสิบ่ได้อันนั้นปานใดเนาะ เพราะว่าบ่มีอันนั้นมือกลองเด้มื้อนี้น้องก็บ่ได้มานำเนาะ พุ่นแหละหนทางก็สิฮอดพุ่นแหละหนทางหันมันเป็น มันอันนั้น โดดหันขึ้นได้ฮอดจนฮอดบ้านพุ่นแหละพี่น้องเพราะว่า หันได้เห็นบ่หนทางมันสิไปฮอดพู้นแล้วก็ขึ้นฮอดวัด แต่ว่าทางลาดหันก็มีอยู่ถ้าสิย่างขึ้นแต่ว่าเซาก็หัน บ่อยากย่างขึ้นก็เลยสิย่างไปตามหนทางนี่แหละ พี่น้องเซาก็ก็ย่างมื้อนี้หันมากับพ่อ มากับพ่อเซาก็ ก็หนทางก็ ถือว่า เห็นว่าพี่น้องหนทางทางหลังสาวกอก็เป็นหนทางที่อัน ย่างขึ้นมาเบิ่งยาแล้วก็สิไปพุ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าบัดอยู่บ้านน้องคะนั้นหันก็คือสาวกอบอกไปไหนเนาะมันมีซองบัตรแต่ว่า บัตรนั่นหันเป็นบัตรที่แบบ เพิ่นเพิ่นสร้างมาหลายจักปีแล้ววะ ก็หลายปีแล้วแหละเนาะพี่น้อง อันนั้นบัตรตัวนั้นหันเพิ่นก็แบบ คนเข้าออกกะเพิ่นก็เข้าแบบคู่มือคู่เว้นอันใดพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าวัดอยู่เทิงอันเทิงภูตัวนี้หันเพิ่นบ่ค่อยสิได้ขึ้นมาหรอกคันบ่เป็นแบบยามสำคัญ เนาะพี่น้องยามแบบเดือนหกพู้นแหละเพิ่นจังสิได้ค่อยขึ้นมานะเพราะว่ามันเป็นแบบ มี ประเพณีบุญเนาะพี่น้อง ยามเดือนหกหันวัดอยู่เทิงภูฮะเพิ่นก็สิอัน สิมาอันมาฮดมาสรงน้ำพระพี่น้องเพราะว่า มันก็ เป็นแต่ละปีแต่ละปีถ้ายามเดือนหกฮอด ประมาณยามจัก แฮมสิบห้าค่ำหรืออิหยังเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็สิ มาฮดมาส่งในบัดอันนั้นอยู่เทิงภูที่เซากออันสิพาขึ้นไปเบิ่งหั้นแหละพี่น้องอยู่พูน ไปพี่น้องไปพอกันอยู่อัน บัดป่าภูเชียงทองพู้นแหละเนาะพี่น้องตอนนี้สาวกอกำลังย่าง เดี๋ยวสิ <laughs> เบิดแห้งก่อนเนาะไปพอกันอยู่พุ่นแหละพี่น้อง นี่ก็ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องนี่ก็สิเป็นหนทางขึ้นไปอีกเห็นบ่บรรยากาศตอนเช้า วันจันทร์ มื้อนี้สีค่ำๆเนาะพี่น้องสีแบบ อันนั้นคือฝนสิตกนี่เพราะว่ามื้อนี้วันศีลเด้สาวก็มาแต่ใส่บาตรก็เด้อสิมารีวิววัดป่าภูเชียงทองให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่สิเป็นทางขึ้น อิหยังเฮ็ดบ่นะ มาเบิ่ง เฮ็ดบดพี่น้อง เห็นเห็ดบด ก็ย่างขึ้นไปป้าพี่น้องตั้งแต่หนทางเขามาหอดจนหอดบ้านนี่ หลายหลักตึกกับเลยเนาะ สามหลักสี่หลักพุ่นบ่จ๊ะ ดีทางขึ้น ไป เป็นวัดหันมันอยู่เทิงภูเป็นไร่อันนั้นภาคหนึ่งพุ่นแหละเนาะพ่อเนาะ เป็นภาคหนึ่งพุ่นแหละ เป็นบัตรเก่าแก่เป็นบัตร เป็นบัตรมามีมาแต่เฮิงเลยแหละหันแต่ว่า เพิ่นหันสร้างใหม่บัตรหันตะกี้มันก็บ่ทันได้มีบัตรดอกมันเป็น ทำผ้าซื่อๆพี่น้องแต่ว่า เพิ่นหันได้มาสร้างมาเฮ็ดใหม่ให้มันเป็นบาท ก็เริ่มมันก็มีซองบาทบาทอยู่เทิงภูแล้วก็อยู่ดุมบ้านของบ้านน้องขนานแน่พี่น้อง นี่พี่น้องก็ใกล้สิฮอดเห็นบ่เห็นหลังบาทบ่ ดิ เนาะพี่น้องชาวกอกะสิให้เบิ่งอันนั้น แต่ว่ามันไกลมันบ่เห็นดอกเนาะพี่น้อง หันกะสิเป็นอันรักซ้ำมะคอหันเลยพี่น้องเห็นบ่ นี่เป็นรักซ้ำมะคอของอันนั้นภูเชียงทองพี่น้องสองรัก เป็นรักเป็นหินนี่เด้เนาะ เป็นหินบักใหญ่ๆพี่น้องแต่ว่าถ้าขึ้นไปหันสิเห็นสัตว์มันมีมาแต่เฮิงแต่เฮิงเลยแหละเขาเอิ้นว่ารัก อันนั้นซ้ำมะคอของภูเชียงทองเนาะพี่น้อง ไปะสาวกอสิพาไปเบิ่ง บัตร
ตั้งไว้บ้านนอกแทนเนาะ
นี่เนาะท่านผู้ชมก็ฮอดเป็นที่เรียบร้อยบัตรป่าภูเชียงทองเป็นบัตรที่ ตั้งอยู่กลางภูพี่น้องกลางภูย่างขึ้นมาหันใดอยู่ประมาณพักหนึ่งที่อันสาวกอย่างขึ้นมาหันแหละทางสาวกอย่างขึ้นมา ก็นี่ก็สิเป็นบาทบัตรเป็นบัตรเก่าบัตรแก่ มีมาตั้งแต่ปูแต่ปูตั้งแต่สาวกอว่าท่านได้เกิดพุ่นน่ะพี่น้องเนาะสาวกอเกิดมาก็เห็น ตะกี้ฮะมันเป็นมันเป็นถ้ำพี่น้องมันเป็นถ้ำแต่ว่าเพิ่นก็มาสร้างมาเฮ็ดเป็นบาทให้ได้เห็นบ่ ตะกี้มันสิเป็นถ้ำแนวนั้น อันนี้เห็นบ่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สร้างเพิ่นก็มุงหลังคาให้มันเป็น กุฏิหั่นแหละพี่น้องเอิ้นไงเอิ้นว่ากุฏิซะเนาะ หลังมันอันนั้นเพิ่งเบิ่งลมมาเบิ่งยานเด้ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้สร้างแล้วดอกเนาะพี่น้องเพิ่นก็ยังสิมี แบบ สร้างต่อๆไปแต่ว่าเพิ่นก็ยังคือสิบ่ทันได้แบบ มีอันปัจจุปัจจัยหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ยัง บ่ทันได้สร้างสำเร็จว่าซั่นซะเนาะอันนั้นก็สิเป็น รูปภาพของแม่เจ้าธรณีเนาะพี่น้องเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดแล้วก็เพิ่นก็อันนั้นเอาขึ้นมาไว้เทิงภูพี่น้องพี่น้อง ไปสาวกอสิพาไปเบิ่งไกลๆ
นี่แหละ
อันนี้สาวกอสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิมันเพิ่นก็สิมีรูปปั้นหลายรูปเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นรูป อันนั้นพระฤาษีเนาะพี่น้อง
พ่อพระฤาษี
รูป อิหยังก็
เจ้าพ่อพระฤาษี
โอ้เจ้าอันนั้นเป็นรูปปั้นเจ้าพ่อพระฤาษีเนาะพี่น้องอันนั้นก็สิเป็นพระผานอนพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้สร้างสำเร็จดอกเนาะ แต่ว่า ยามอันเดือนหกหันผู้คนมาตังมาจากบ้านต่างเมืองไกลไหนพี่น้องมาได้บ้านเพิ่นก็มาเลยมาฮดมาทรงอันนั้นเจ้าพ่อพระฤาษีแล้วก็มาอันฮดมาทรงอันนั้นผ้านอนหันไหนพี่น้องยามเดือนหกหันมันเพราะว่ามันก็สิเป็นบุญบุญนี่แหละพี่น้องบุญเขาเอิ้นว่าบุญอันอันนั้นทรงผ้าถำเนาะก็สิมาทรงน้ำผ้าอยู่นี่แหละพี่น้องบัดเดือนหกค่ะเบื่อน่ะก็สิมีอยู่พี่น้องแต่ว่าสาวกอบ่ทันได้ไปนี่แหละพี่น้องเห็นบ่ตะกี้มันเป็นงูนหินมันเป็นงูนหินเนี่ยมันก็สิเป็นถ้ำแต่ว่าเพิ่นก็มาสร้างมาอันนี้เฮ็ดเป็นซาเป็นซิมเป็นอันนี้แหละพี่น้องสาวกอก็สิขึ้นมากราบไหว้อันพระเนาะพี่น้องก่อนเพราะว่าได้ได้ขึ้นมาถ่ายมาอันนี้ก็สิมากราบเนาะพี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่ได้ค่อยขึ้นมาปาดมาอันนี้เนาะมันก็เลยอยากมันมีแต่ขี้ฝุ่นเนาะสาวก็กะอันมากราบมาไหว้อันพระเนาะพี่น้องกะผู้ใดขึ้นมาเพิ่นกะอันมากราบมาไหว้จังซี่แหละเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าผู้ใดอยากขึ้นมาก็ขึ้นมาได้นะเพราะว่ามันก็อยู่เทิงภูอยู่อันนี้เนาะไปวันนี้สาวก็สิพาไปเบิ่งนี่เนาะพี่น้อง
ทางนั้นมันจะเป็นถ้ำเข้าไป
ทางนั้นหันมันก็สิเป็นอันถ้ำเข้าไปเนาะพี่น้องสาวก็สิให้เบิ่งก็เป็นถ้ำเข้าไปเนาะพี่น้องเห็นบ่เป็นถ้ำแล้วมันก็สิมีพระพุทธองค์เนาะพี่น้องที่เพิ่นอยู่ในในมันก็มีเอเบื้องก็สิมีห้องน้ำเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยพี่น้องนี่ก็สิเป็นรอบๆวัดเนาะนี่เขาเอิ้นว่าวัดป่าภูเสียงทองพี่น้องของก็แนวมันมันหันอยู่ในอันนั้นหั้นนะอยู่ในเทิงภูกลางภูพี่น้องแต่เพิ่นก็สร้างให้มันเป็นซีมหรือว่าอันนั้นศาลาเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้สาวกอกะลงอันมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องมึงอยาขึ้นไปกราบใบอันพระพุทธรูปเพิ่นเนาะพี่น้องกะเลยมาวัดมาบ้าก็ต้องแบบมากราบมาไหว้ได้พี่น้องเป็นรูปปั้นแม่เจ้าธรณีเนาะ
เต็มเบิดแต่แถวนี้
แถวนี้ฮะ ถ้าว่า คือสาวก็บอกไปให้พี่น้องคันว่าย่ามโฮดย่ามอันนั้นมาสรงน้ำผาหันเดือนย่ามเดือนหกค่ะคนแถวเดินนี่หันเต็มเบิดได้พี่น้องเพราะว่าบ่ว่าสิบ้านไกลเฮือนเคียงเพิ่นก็มาเบิดบ้านใดบ้านใดก็พี่น้องมาอันมาโฮดมาสรงพระพุทธรูปอยู่อันวัดป่าภูเสียงทองอยู่อยู่เทิงภูพี่ใดพี่น้องกับภาคหนึ่งเนาะ แต่ขึ้นมาหอดอันนั้นวัดป่าพอดีภาคหนึ่งแล้วพี่น้อง พาไปเบิ่งอัน ทางหลังเนาะพี่น้องทางหลังของซีมดัว ของอันบัดบ้าอารามเห็นแหละเนาะพี่น้อง ก็เบิ่งนาตี้แห่เป็นผู้ ย่ามนั่นหันเฮ็ดแถวนี่หันเต็มเบิดได้พี่น้องเขาจะก็มาหา มาหาเฮ็ดแถวนี่หาเฮ็ดพอเฮ็ด เฮ็ดลายมันออกแถวนี่ค่ะเขาจะก็มาหาน่ะเพิ่นก็สร้างห้องน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่า อันนี้ห้องน้ำก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องมีสี่ห้อง ก็ น้ำหันเพิ่นก็ ต่อขึ้นมาเนาะ ต่อขึ้นมาบ่รู้อีหยังหั่นแหละพี่น้อง อันนี้เพราะว่ามันมีท่อซอก็เห็นท่อ อันนี้ก็สิเป็น รูปปั้นพระเนาะพี่น้อง ก็ไปกราบไปไหว้หั่นแหละแต่ละคนก็ต้องไปกราบไปไหว้เพิ่นมาอันนี้ก็สิเป็นรอบๆหลัง ของถ้ำพี่น้องนี่แหละที่ อันนั้นต้นตอที่เขาเจ้าเอิ้นหั่นว่าถ้ำพระเนาะพี่น้อง เพราะว่านี่หันมันก็เป็นถ้ำเป็นขี้หินก้อนบักใหญ่เลยพี่น้อง เป็นขี้หินก้อนบักใหญ่ เป็นถ้ำเข้าไปทางในพี่น้องเขาอันนั้น พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้เอิ้นว่าอัน ถ้ำพระ นี่เด้พี่น้อง อันนี้หันสิเป็นทางหลังเนาะ ทางหลังของอัน ซิมพี่น้องนี่มันก็เป็นขี้หินหั้นแหละแต่ว่ามันเป็นถ้ำเข้าไปเนาะ อันนี้ ก็ย่าง ขึ้นมากับพ่อเนาะพี่น้องซอพ่อซอก็พาขึ้นมาแต่มันก็อยู่บ่ไกลดอกอยู่ใกล้ๆกับบ้านนาคามนี่แหละเป็นคุ้มเดียวกันกับบ้านนาคามแต่ว่าบ้านเพิ่นอันออกมาอยู่ใหม่ก็เลยชื่อชื่อว่าบ้านหนองขะนันกับคุ้มนาคามหั้นแหละพี่น้องหนองขะนัน เป็นภาคใต้ของอัน ลาวเด้อพี่น้องเป็นภาคใต้ของ ประเทศลาวอยู่ภาคใต้เนาะ นี่ก็สิประมาณนี้พี่น้อง วัดวาอาราม ผู้ใดอยากสร้างอยากสาวัดวาอารามอยู่อันนี้ก็ สามารถถ้าไผมีปัจจุปัจจัยก็สามารถมามามู่มาอันนี้ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็น อันนั้นบ้านไกลชิดมิตรใกล้เคียงเนาะพี่น้อง หรือว่าสิเป็นอันอยู่ทาง อันประเทศนอกเราก็สามารถ มาอันบริจาคหรือว่า อุปโมทนาได้เด้อพี่น้อง นี่พี่น้องสาวกอกะอันรีวิวรอบๆวัดป่าอาราม เป็นที่เรียบร้อยแล้วสาวกอกะสิได้ลงแล้วเด้อบาดนี้เนาะเพราะว่า กะสิได้ลงแล้วเนาะพี่น้อง เป็นนี่แหละบรรยากาศก็อยู่เทิงภูพี่แหละพี่น้องเพราะว่าเป็นผัก พอดีผักหนึ่งเหยียดๆเด้อละหั่นพี่น้องอันนั้น มันก็เป็น เป็นบัดแบบอันนี้แหละรถทางขึ้นสามารถขึ้นได้ฮอดพี่เห็นบ่หนทางก็สามารถขึ้นได้ฮอดจำบาดพี่ละพี่น้องเนาะมันก็สะดวกสำบายเพราะว่าเพิ่นก็ซาวซับซับซาวทางเนาะ สาวก็ก็อืมสิได้ลงแล้วเด้อบัดนี้เด้อ นี่พอสาวก็ก็ย่างไปทาเลยเนาะพี่น้อง สาวก็ลงกะสิพาลงทางลาดเด้อบ่ได้ลงทางเก่าบ่ทางเก่ามาไกลได้เนาะพี่น้อง อันนั้นเพื่อสิฮอดกะสิพาลงอันทางลาด นั่นแหละ ดอกผู้ย่างลงทางบัดเนาะพี่น้อง เป็นกับเป็นป่าเป็นลงแหละ หาเดียวนี้ได้มันอันนั้นมันเป็นมันอันนั้นแน่ได้พี่น้องตะกี้หันโหโคกว่านี้อีก เพราะว่ามันก็จะเดินหุ่งเฮืองขึ้นเด้เพิ่นก็อัน กระซับกระซาวหั่นแหละเนาะพี่น้อง ก็สิมีแต่โงนหิน นั่นก็สิเป็นพระก็สามารถไปกราบไปไหว้ได้เนาะพี่น้องพระตั้งอยู่อันอยู่โงนหิน ถ้าผู้ใดขึ้นมาก็ไปแว่กราบแว่ไหว้เนาะพี่น้อง เช้าก็กะอันนั้นสิไปกราบไปไหว้เพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าได้ขึ้นมาฮอดจอดเทิงเพิ่นก็สิโอ๊ยตา โอเคเนาะทุกคนสาวก็กะอันไป ไปกราบไปไหว้อันนั้นพระองค์ใหญ่เพิ่นเนาะกะสิพาพี่น้องลงแล้วบัดนี้ กะกำลังย่างลงเนาะพี่น้องย่างลงกับพ่อ นี่หนทางทางหลังกับแนมเห็นบิบๆเนาะเดี๋ยวพี่น้องฮอดแล้วนี่สิเป็นทางลาดเนาะ ทางลาดพอสกอย่างก่อนนะ ทางลาดลงทางตัวนั้นหันเป็นทางที่สกอย่างขึ้นมาเบิ่งมือยานี้แต่ว่าตัวนี้หันสิเป็นทางลาดสกสีลาดลงเนาะพี่น้องเพราะว่าย่างทางนั้นหันมันไกลหลาย ก็สิย่างลงทางลาด กะสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนกะสาวกอกะสิขออันจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อแล้วกะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าสาวกอสิไป เฮ็ดคลิปหยังให้ได้ติดตามรับชมกันเนาะกะอย่าลืมเด้อคันชื่นชอบคลิปสาวกอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวกอแน่เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปตอนต่อไปเด้อ บ่ว่าสิเป็นอัน เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนหั้นแหละเนาะเป็นหมู่เพื่อนกะ เป็นกำลังใจให้สาวกอแน่เนาะกะ สิขออัน อันนั้นลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบาย